Metaverse is a really new concept that we believe that it's going to replace most of the social media.
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจภาครัฐเอกชน แล้วก็การเมืองนะครับ ก็คิดว่าสมบูรณ์แบบครับ
ส่งออกและนำเข้านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากที่สามารถใช้ Metaverse ที่เสมือนจริงเนี่ยเอามาใช้ในแง่ของการทำงาน
Metapolis เปิดตัวโปรเจกต์อย่างยิ่งใหญ่ โลกเสมือนจริง Metapolis ผนึกพันธมิตรภาครัฐเอกชน สร้างเมืองจำลองตอบโจทย์เทรนด์เมตาเวิร์ส วันที่ 9 ธันวาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงภาพยนตร์ Ultimate Screen Cineplex ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพมหานคร นายชาติชาย พยุหนาวีชัย อดีตผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ที่ปรึกษาโครงการ Metapolis ดร.ปรเมศวร์ กุมารบุญ โฆษกพรรคชาติไทยพัฒนา พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรและหน่วยงานพันธมิตร ร่วมเสวนาในหัวข้อ ก้าวต่อไปของธุรกิจบนโลกเสมือนจริง
ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ
หลังเปิดตัวโปรเจกต์ Metapolis อย่างยิ่งใหญ่
แนวคิดนี้ทำให้เราอยากรู้ว่ากลยุทธ์ที่เหนือชั้นในการทำให้ Metaverse นี้สร้างความแตกต่างได้
อย่างที่บอกครับแน่นอนครับ Metaverse นี่เป็นเพิ่งเป็นจุดเริ่ม ผมเชื่อว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะเห็นการ
จริงแล้วอะโลกของ Metaverse เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ connect กับ พวกช่องทางการขาย
มันเกิดขึ้นแน่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบให้ใกล้กับเรามากที่สุดก็คือเหมือนกับโควิดเนี่ยเราไม่ไปหาเขาเขามาหาเรา
Metaverse เนี่ยสำคัญมาก ๆ เป็นโลกที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว
Metapolis เป็นบริษัทผู้พัฒนาธุรกิจโลกเสมือนจริง Metaverse ที่มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี การเปิดตัวครั้งนี้ก็เพื่อตอกย้ำความสำเร็จที่ผ่านมา โดยจับมือพันธมิตร ร่วมเนรมิตเมืองจำลองเสมือนจริง ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ และพร้อมพัฒนาให้เป็น Metaverse สมบูรณ์ที่สุดของเมืองไทยในอนาคต ล่าสุดพัฒนาโปรเจกต์ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น โดยต่อยอดพัฒนาสร้างเมืองจำลองครบวงจรบนโลกเสมือนจริง เช่น การซื้อขายครอบครองที่ดิน การช้อปปิ้งในศูนย์การค้า ผู้เล่นสามารถใช้ร่างอวตาร โต้ตอบหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเกมที่เห็นอยู่ตรงหน้า สามารถเข้าจับจองเป็นเจ้าของเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตัวคุณเอง อาทิ การสร้างที่ดิน สร้างอาคาร และองค์ประกอบอื่นๆ สร้างสังคม ชุมชนขึ้นมาเป็นโลกคู่ขนานกับสังคมที่เราอยู่จริง อีกทั้งกิจวัตรประจำวัน การทำงาน การใช้ชีวิตไปจำลองให้ได้มากที่สุด เช่นสถานศึกษา โรงพยาบาล ศูนย์การค้า การทำธุรกรรมต่างๆ อย่างครบวงจร ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชีย รายงาน
ครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาโครงการนะครับ ก็คือผมได้ ได้รู้จักทีมงานนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งได้ร่วมงานกันมา 10 กว่าปีที่ได้ทำงานให้กับธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ธนาคารออมสินนะครับ มีผลงานที่เป็น virtual ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ระบบเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยขึ้น แล้วก็มี เทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งจะสามารถพัฒนาทำให้ จาก Virtual นี่กลายเป็น Metaverse เนี่ยนะครับ ก็เลยคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะช่วยพัฒนาให้กับเศรษฐกิจและสังคมไทยเนี่ยนะครับได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารรวมทั้งการทำธุรกิจร่วมกันได้ในหลาย ๆ มิตินะครับ
ส่วนของ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับเราได้มีการนำเรื่องของ Metaverse นะครับมา เริ่มใช้ในแง่ของการพัฒนาองค์กรนะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของการที่ใช้ของ Metaverse เนี่ยนะครับมา เชื่อมโยงนะครับทางด้านเรื่องการสื่อสารภายในองค์กรก่อนเพราะฉะนั้น บุคคลผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นทั้งพนักงานนะครับในองค์กรของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับในส่วนของลูกค้าผู้เกี่ยวข้องทางด้านการทั้งส่งออกและนำเข้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากที่สามารถใช้ Metaverse ที่เสมือนจริงเนี่ยเอามาใช้ในแง่ของการทำงานนะครับจุดถัดไปก็คือในเรื่องของประเด็นที่เรื่องการท่าเรือแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเราอยู่ระหว่างการดำเนินการในการที่จะปรับในเรื่องของปรับปรุงด้านเรื่องภาพลักษณ์องค์กรที่เรียกว่า rebranding การใช้ Metaverse มาปรับปรุงนะครับแล้วก็สร้างแบรนด์นะครับให้เป็นที่รู้จักนะว่าการท่าเรือเองนะครับก็คงไม่ใช่เพียงเป็นเพียงแค่ท่าเรืออย่างเดียวของประเทศไทยแต่จะเป็นหน่วยงานของการท่าเรือที่จะสามารถให้การสนับสนุนนะครับเชื่อมโยงระบบการขนส่งโลจิสติกส์เนี่ยต้นทางนะครับจนถึงปลายทางเพราะฉะนั้นการใช้เรื่องของ Metaverse ที่มา apply นะครับหรือมาประยุกต์ใช้กับท่าเรือที่เรียกว่าเป็น Metaport to Verse นั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่จะสามารถเชื่อมโยงนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับในระบบ การส่งออกนำเข้าได้อย่างเป็นรูปธรรมขึ้นนะครับ